นี่ กินปลากระป๋องครับ ปลากระป๋องตาสามแม่ครัว นะครับ หั่นพริกก่อน ใส่ ปาด พริกกับผักหอมใส่ ก็เอาสักเผ็ดๆหน่อยนิดนึง มื้อนี้มีส้มปลาน้อยนำพร้อมนะครับมื้อนี้ ส้มปลาน้อย ส้มปลาน้อยก็ซื้อมาครับมื้อนี้ ส้มปลาน้อยอัน <coughs> นี้ครับ <laughs> ครับ ส้มปลาน้อย แซ่บๆ ว่าแม่ค้าว่า ให้ซื้อมาจ้ำมึง มื้อนี้กินข้าวกับปลากระป๋องกับส้มปลาน้อยนะครับมื้อนี้ ความแซ่บคือ หลักๆเลยนะ ปลากระป๋องเนี่ยผมจะต้องตำ อันนี้ครับ ใส่ผักหอม ใส่พริกดิบ นะครับผม ใส่ผักหอม ใส่พริกดิบ เพราะผมสิมักเป็นคนกินกับบักพริกดิบนำนะครับ ปลากระป๋องนี่มันสิเผ็ด มันสิแซ่บ นะครับ ก็ปาดผักหอมใส่ ผักหอมเหลือหลาย ผักกระเทิน ว่าเอามาเฮ็ดมากินกับ อันนั้นมื้อนั้นล่ะครับผม มันเหลือ ก็เลยเอามานั่นซั่นดอก มาใส่ปลากระป๋องกิน ซื้อมาเฮ็ดแจ่วนั่นน่ะ แจ่วกินแล้วมัน ย่างเนื้อมื้อนั้นน่ะ มาใส่ ซื้อมาอั่น ใส่ซุปบักเขือมื้อนั้นน่ะ มันเหลือผักหอมก็เลย เดี๋ยวใส่ผักหอมไปแล้วคน ใส่ช้อนคนเข้ากัน เดี๋ยวจะเฝ้าคนนะครับ ต่อไปก็ตำบักพริกกัน ตำบักพริก ใส่ก่อน สองสามหน่วยก็พอแล้วอ่อนเผ็ดๆก็พอพริก เขาตำใส่คนใส่ปลากระป๋องนะครับ มันจะออกเผ็ดๆเด้ สูตรเด็ดๆจังหน่อยแซ่บๆออกเผ็ดๆเดี๋ยวแต่คนมักหรอกครับเผ็ด เผ็ดบ่เผ็ดก็ได้ บางคนบ่มักเผ็ดมันย้านแสบท้องก็บ่ใส่ก็ได้ครับบ่เป็นหยัง แต่ว่าเราก็กินได้ ไม่มีปัญหา เรื่องแค่นี้ ตำซักแล้วก็ใส่เข้าไป แล้วก็ ขยี้แล้วคนให้เข้ากัน คนให้เข้ากันกับผักหอมมันก็จะออกเผ็ดๆนะ ครับปลากระป๋อง ถ้าใส่ตำมะพริกเข้าไปตำใช้พริกดิบนะครับ เรียบร้อยแค่นี้ก็พอแล้วน่ากินแล้ว นะครับพร้อมรับประทาน สวัสดีครับผม มาครับมา ครับผม มามาครับมา กินน้ำกัน เขาจะกินปลากระป๋องเนี่ย ปลากระป๋องนี่ครับเนี่ย เฮ้ยออกเผ็ดๆนั่นเลยเนี่ยใส่พริกดิบ ปลากระป๋องกับส้มปลาน้อยครับนี่ ส้มปลาน้อยกินกับพริกดิบครับกับพริกดิบกับกระเทียมนี่ครับนี่ พอดีแล้วข้าวเช้ามื้อนี้นี่ละของมัก เทส้มปลาน้อยใส่ ส้มปลาน้อยนี่ โอ้ก็จะเปิดออกหอมจ่วยๆเลย <laughs> แม่มันครับ ปลาตัว เที่ยวหมดรถ เที่ยวใส่หมดเลยครับ มาครับมากินน้ำกันครับ กินข้าวด้วยกันนะครับมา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  กินน้ำกัน ฮ่าย มาครับมา กินน้ำกัน ส้มปลาน้อยเป็นจั่งใด เปิดถุงครั้งแรกก็หอมมัน <laughs> ใช่เครื่องหาย ใส่เลย ปลากระป๋องก็แซ่บครับปลากระป๋องตาสามแม่ครัว ส้มปลาน้อยหอมจ่วยๆเว้ยมาพี่น้อง มาเลยครับมากินนำกันเด้อ กินตอนปลาเหมือนกันนะเป็นจั่งใด ตอนส้มปลาน้อย ครับ เสื้อของ บี้เดอะสกาครับ ของ คุณบี้เดอะสกาเอาให้ ใส่แล้วเด้อครับเด้อ ใส่เบิ่ง หวังว่าคุณบี้เดอะสกาก็สิเบิ่ง นะครับก็สิเบิ่งอยู่เนาะ ก็ให้เสื้อสองตัว เสื้อแขนยาวอัน ตัวสีดำนึงอะเสื้อดอนพีบินครับเป็น ตัวเสื้อแขนสั้นตัวนี้ครับเนี่ย ตัวนี้ก็นุ่งดีอยู่ครับเพราะว่ามัน เย็นดีอยู่ นุ่งให้เย็นดี เช้ามื้อนี้ท่านมี FC มาเยี่ยมมายามทุกคนนะครับ ผู้ใดสิมาก็มาโลดเด้อ <laughs> มื้อ เงียบเงียบเงียบเป็นซ่องเงียบอยู่ครับมื้อนี้ นั่นนี่เขาเจ้าสาป่าครับมื้อนี้ เขาเจ้าสาป่าอยู่ทุ่งนาใกล้ทุ่งนาผมเนี่ย นา ของแม่ป้าครับ ลูกเขยเราก็บอกให้ไป สาป่าซอยไปเก็บป่าซอยอยู่ ผมก็เลยว่าโอ้ยบ่อยากลงขี้ตมนั่นดอก เก็บอยู่เทิงๆได้บ่ซั่นดอกโยนขึ้นมาเดี๋ยว สิเก็บให้ดอกซั่นดอก ผมเลยว่าจั่งซี้ <laughs> เนี่ย ลูกเขยเพิ่นก็ คนไทบ้านผมนี่ล่ะบ้านเดียวกันนะ ป้าผมกับคนไทบ้านในหมู่บ้านผมนี่ล่ะ อยู่ใกล้เรือนผมล่ะ แต่ว่า จักปลาหลายหรือบ่หลายท่านเนี่ยย่างเข้าไปเบิ่งอยู่ ส้มปลาน้อยครับ ส้มปลาน้อย แซ่บอยู่ครับหอมดี ส้มปลาน้อยใส่ตอนปลาใส่กุ้งผสมน้ำ มีตอนปลามีกุ้งน้ำ ครับ มันมีตอนปลาทั้งกุ้งน้ำพร้อม นี่ครับตอนปลา ใส่หอดกุ้งหอดตอนปลา ไอ้แดงๆไอ้กุ้งนี่ครับเนี่ย หอมดีดีใส่กิน ใส่ตะไคร้ใส่หยังเลย หอมดีตะนายเลย แม่นความแม่ค้าเว้าแล้วว่าแซ่บมันก็แซ่บอีหลีนะ แซ่บจริงๆ กับกระเทียมเนี่ย หอมเปลือกบ่ แต่ที่จริงว่ามันสิหอมคักบ่แห้งนะครับธรรมดาครับ บ่อยากกัดกระเทียมกินน้ำดอกว่าจะส้มปลาน้อยก็หอมบ่แห้งแล้วแต่ว่าเรากินไปเพื่อ ความแซ่บครับ แนวแซ่บแนวใดเรากินแนวนั้นน่ะ ลองมึง กินตอนปลาไปเลย ใส่หอดบักเขือ หอม หอมช่วยๆครับ โอ้ กินข้าวแล้ว ว่าจะไปเก็บปลาซอยเขาน่ะ <laughs> เขามาเอื้อนอยู่ บอกผมไปถ่ายถ้ำอยู่ ลองมึงว่าสิไปวะ ขึ้นก็ให้พี่เดียวดายไปนอนเฝ้า <laughs> ให้พี่เดียวไปนอนเฝ้า สูบน้ำใส่เวลาอยู่ประมาณ 2-3 มื้อครับ เครื่องสูบน้ำตัวเดียว เจ๊เสร็จปล่อยน้ำออกหมด โอ้อิ่มนะครับ ซื้อข้าวเหนียว 20 บาท อิ่มแล้ว ครับยังไงก็ขอบคุณที่รับชมนะครับว่าผมมีอย่างไรครับคลิปนี้ เดี๋ยวไปเก็บปลาซอยเราต่อ ให้เอาเอื้อนไป ให้เอาสาปลาอยู่ทง เก็บซอยญาติพี่น้องครับ ขอบคุณมากๆครับที่รับชมครับ คลิปนี้ขอลาไปแล้วสวัสดีครับ